ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 เมษายน 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ วันนี้ครึ้มฝนนะครับ แต่ฝนไม่ลงเม็ดเลยนะครับ ตอนเย็นหวังว่าคงจะลงมาสักนิดก็ยังดีนะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ 5 นะครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับ จะมีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ พื้นดินค่อนข้างจะแห้งมากนะครับ แต่ก็ต้นไม้ก็ยังมีใบเขียวอยู่นะครับ พยุงใบเริ่มแก่แล้วนะครับ แล้วก็เขียวนะครับ พยุงไหหลำก็น่าจะติดนะครับ แต่ถ้าได้น้ำอีกนิดนึงก็คงจะดี ต้นแดงนะครับ ต้นแดงต้นนี้ก็สภาพก็โอเคนะครับ ส่วนที่ยังน่ากังวลอยู่ก็น่าจะเป็นต้นกระบากนะครับ ดินค่อนข้างจะแห้งนะครับ วันนี้ก็หวังว่าฝนคงจะตกลงมาบ้างนะครับ อันนี้ต้นแดงต้นนี้ก็เหี่ยวนะครับ พยุงไทยกับพยุงไหหลำสภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับ ที่น่ากังวลอยู่ก็มีกระบาก มะฮอกกานีบางต้นนะครับต้นนี้ก็ยังไม่โตนะครับ กระบากอาการยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาลงต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน น่าจะเกือบ100 ต้นนะครับ พยุงต้นนี้ใบเริ่มแก่มากนะครับ ถ้าฝนลงวันนี้นี่ก็คงจะสดชื่นน่าดูนะครับ วันนี้ผมเอาต้นไม้น่าจะมาเกือบประมาณ100 กว่าต้นนะ เอามาจากสารคามด้วย แล้วก็เอามาที่จากบ้านไผ่ด้วยที่มาชำไว้นะครับ หลักๆผมก็ลงสวนป่านะครับเลี้ยวขวามานิดนึงนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกฝั่งหนึ่ง วันนี้ผมลงนะครับ ลงต้นแคบ้านไว้ตรงกลางนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะให้มันโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเอาไม้ผลมาปลูกตรงกลางนะครับ ถัดจากแคบ้านนะครับ ก็จะเป็นถั่ว น่าจะเป็นถั่วอินคานะครับ ผมขอเพื่อนทางเฟซนะครับ ที่เป็นเม็ดมาก็ลองเพาะดู ก็เกิดนะครับ ก็เลยเอามาลองลงดู ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ มาดูต้นไม้บ้างนะครับ สะเดาทวายนะครับ พะยอม ใบแห้งนะครับโดนแดดต้องยอมรับว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับแดดจัดมากนะครับ อันนี้ถั่ว เขาเรียกว่าดาวอินคาหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับต้องกลับไปดูใหม่ ว่าเขาชื่อว่าอะไร นะครับ อินทนินนะครับมีใบแตกออกมา กรันเกลา นะครับกรันเกลา นะครับแล้วก็ สะเดาม่วงนะครับ สภาพ ยังถือว่าน่าพอใจอยู่นะครับ ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ มีต้นพยุงต้นหนึ่ง นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะตายไหม นะครับ แห้ง แต่ถ้าดูลำต้นยังเขียวๆอยู่นะครับ ต้องดูอาทิตย์หน้าว่าจะแตกยอดไหม นะครับส่วนใหญ่พยุงก็ค่อนข้างจะทนนะครับ แคบ้านนะครับ ส่วน ต้นชายาหรือต้นผงชูรสนะครับมียอดอ่อนแตกขึ้นมาก็น่าจะรอดนะครับ ด้านล่างนะครับวันนี้ผมลงต้นไม้ไปประมาณ น่าจะ50กว่าต้นนะครับ มี วันนี้เอาอะโวคาโดมา3ต้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น มะฮอกกานีนะครับ มะกล่ำ แล้วก็ ต้นสัก นะครับ ก็คละๆกันไปนะครับ ต้นกระบากด้วยนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้นะครับพะยุงใบร่วงหมดต้นนี้นะครับเริ่มมีใบอ่อนแตกขึ้นมานะครับ หวังว่าต้นที่ใบร่วงหมดจะเป็นเหมือนต้นนี้นะครับ อันนี้อีกโซนหนึ่งตรงกลางคงต้องหา ต้นแคหรือต้นกล้วยนะครับมาปลูก เพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ผลไม้นะครับ ผลไม้ฝั่งบริเวณจะปลูกบ้านนะครับยังไม่ได้พรวนดินยังไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ เป็นไปได้ก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับที่ต้องมาเอาดินออก เอาหญ้าออกนะครับ อุปกรณ์การแสดงนะครับ รดน้ำด้วยระบบหิ้วนะครับ หูกวางนะครับ ก็ดูยังโอเคอยู่นะครับ วันนี้ตรงนี้ผมเอาไผ่เลี้ยงนะครับ มาปลูก2ต้นนะครับชำไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นไผ่ที่กินหน่อแล้วก็ ใช้ลำเป็นหลักนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากเขานะครับ ถ้าเขาติด แคป่าแคนานะครับมะกรำ ต้นแค อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ อาทิตย์หน้าต้องพรวนดินให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นไผ่นะครับ ใช้รำเหมือนกัน นะครับ หูกวาง นะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ โซนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ สภาพยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคสำหรับการอัปเดตนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนและส่วนกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับและสวัสดีครับ